เอนจอยจะไปสระผม กำลังเลือกร้านเอาโรงแรมมามีอยู่สองร้าน ตุ้งตุ้ง
นี่หน้าโรงแรมเลย
sadoodta.
ตรงนี้เขียนสี่หมื่นดอง
ก็เป็นเวลาว่างๆของพวกเรานะครับ ตอนที่เที่ยวอยู่ที่เมืองดาลัดนะครับ ประเทศเวียดนาม ก็มาสระผมครับ
Gội đầu thế ơi.
ก๋อยเดาใช่แล้วก๋วยเดา
เคยเดา
ก็เป็นการมาฝึกภาษาเวียดนามด้วยนะครับ มาคุยกับคนพื้นที่กันหน่อยนะฮะ
ก๋วยเดาแปลว่าสระผม
ภาษาเวียดนาม
ใช่เป็นภาษาเวียดนามเดี๋ยวเองจะจะมาสระผม ก๋วยเดา
ฮะ นี่
ไอ
วะหน่อย
อ่า
ชีโอเลย
โอเค
<laughs> ฝากไหมฝาก ฝากของไหม
โอเค
วันนี้ น้องจอยมาสระผมครับที่ร้าน
อ๋อ no เองจะจะสระผมอย่างเดียวค่ะ
ร้านสระผมเวียดนาม
แต่ว่าไม่นวด ไม่นวดหน้า อ่ามาสระ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดภาษาอะไรภาษาอะไร เอ็นจะเคยสระผมที่เวียดนามแล้ว ตอนนั้นสระที่ยาจางชอบมากเลยอะคือเขานวดผมดีมาก เขินเลย อันนี้ถ้าน้ำลายไหลอย่าว่ากันนะ
<laughs>
นี่ไงพี่นั่งถ่ายตรงนี้ก็ได้
แอบดูน้องจอยสระผมครับ
น้ำอุ่นด้วยล่ะ เมื่อกี้เห็นหน้าร้านเขียนว่า ก้อยเต่า แล้วก็มีคำว่าหนองน่ะ ที่แปลว่าน้ำร้อนนะ
อืม
ก้อยเต่า ก้อยเต่า คนสระผมสวยไหมล่ะ เยี่ยม อ่ะฮะ
ฟินไหม
อืม <laughs> ดีอ่ะ คืออากาศที่นี่มันเย็นๆไม่ถึงกับหนาวนะ แต่เอนจอยแบบขี้เกียจสระผมอะแล้วก็อยากให้เขาสระให้ด้วยแหละ เขาสระผมดีอะ หน้าร้านติดป้ายไว้ว่าราคาสี่หมื่น ก็ประมาณ กี่บาทนะ
หกสิบ
หกสิบบาทประมาณเนี้ย
อันนี้มาแบบยังไม่แต่งหน้าครับ
ใช่แล้ว
มาสระผมก่อน
ดีเลยอ่ะโอ้ตอนแรกแบบมันคันอะ ที่เวียดนามอาจจะเป็นร้านสระผมแล้วก็แบบเขาจะมีแบบนวดด้วยอ่ะเมื่อกี้เห็นป้ายหน้าร้านอ่ะเห็นว่าสระผมแล้วก็มีแบบมาสาจด้วย ร้านที่เอนจอยสระนี้ก็อยู่ใกล้โรงแรมที่เอนจอยพักแหละ แต่ว่าเตียงนอนตรงที่รองหัวมันจะแบบแข็งไปสักนิดนึง
อืม จะเป็น จะเป็นแผ่นพลาสติก
อืม
ให้ลอง
แต่ว่าเกาได้ฟินมาก
Từ đầu có người quay phim.
<laughs>
Em gọi không?
Not now.
Gọi đi.
<laughs> โอเคโอเค no.
Nằm xuống.
<laughs>
Nằm xuống chị gọi cho. Chị gọi cho.
I take photo first. Not now.
Không gọi.
<laughs>
Không cõi.
ฮะอะไรนะ
Không cõi.
Không gọi. Người gì em á?
ฮะ
Uh, where are you from?
Um Thailand.
Thái Lan.
<laughs> You know Thailand.
Tên ông là gì?
À, Thùy.
Coi. Coi. <laughs>
ถามว่าอะไรอ่ะ ถามว่าอะไรอ่ะ
ถามเขาว่าเขาชื่ออะไร เขาชื่อกอย
ครับสระเสร็จแล้ว
ใช่ค่ะ ต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนที่ Enjoy อ่ะ ชอบที่สุดก็คือนวด โอ้โหเขาหุ่นดีมากเลยอะ
นวดอ่ะ
ใช่ค่ะ
มีการนวดหัวด้วยครับ
ใช่ค่ะ แต่ว่าเจ้านี่เหมือนจะนวดแบบแรงกว่าที่เอ็นจอยเคยนวดนิดนึง แล้วก็
อืม
เหมือนว่าจะนวดเร็วอ่ะ แต่ว่าเคยเจอแบบฟินกว่านี้อ่ะ
อืม
แต่ว่าอาจจะแล้วแต่เจ้าเนาะ อันนั้นเจอที่เมืองยาจาง แต่ว่าคนสะสวย ให้อภัยแล้วกัน สะสวย นี่แหละที่มาของคำว่าสะสวย
อันนั้นมันสลัดสลวยเปล่า
สะสวยสะสวยไง
อ๋อสาสวยเหรอ
รู้สึกสะอาดขึ้นมาเลย สารภาพเลยเอนจอยไม่ได้สระผมมาสามวันแล้วอะ
อืม
คืออากาศมันเย็นๆอะแล้วมันก็แบบกลับเข้ามาที่โรงแรมมันก็ดึกแล้วอะก็เลยแบบไม่ได้ ขี้เกียจสระผมอะ พอมันไม่มีไดร์ไงโรงแรมที่พักอะมันก็กว่าผมจะแห้ง เออแล้วทีนี้ตอนใดจะบอกเขายังไงอะเนี่ย
ภาษามือแล้วกัน
อะฮะ
ภาษามือแล้วกัน
อะไรนะ
ภาษามือ
ภาษามือ เออสงสัยต้องภาษามือ
หรือไม่ก็ เอาที่เขาคิดว่าโอเคเลย นี่โอ้ยโอ้ยมีนวดมีนวดมีนวด
เป็นการนวดที่ มีความหนักหน่วง
อืม มันเป็นชั่วโมงวันว่างๆของเรานะครับ ก็เลยแวะมาสระผม สระผมภาษาเวียดนามว่าอะไรนะครับ
ก้อยเดา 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 แปลว่าสระผม <laughs> หุ่นดีจังเลย
Thôi mình sáng đi. Để cái đầu hả? Nó được Nguyễn chửi la là
Kiểu sao?
quê muốn chết luôn.
Kiểu sao?
Nó om cái làng đó chứ không biết kêu gì nó muốn.
นั่งด้วยคน <laughs>
Không để máy thì mắc cười luôn. Để lên. Để máy không được nhưng mà biết sao không? Cháu về dọn nhà á,
ว่ายังไง
để mấy cái này. Cột lên không được xíu cột lên cho được.
เขาพูดแล้วไม่รู้แต่อยากรู้
Đâu,
Có, có ở đây có mình có ba ba ngày.
<laughs>
ฟินไหมครับ
อืม เจอเคยเจอที่ฟินกว่านี้อ่ะ อันนี้ก็อยู่ในระดับที่
หมายถึงการนวดใช่ไหม
กลางๆ ใช่หมายถึงการนวด แต่ว่าสระผมก็แบบเออก็ดีแหละ
เดี๋ยวรอ
Rồi
อันนี้เดี๋ยวเขาจะไดไดผมให้น้องจอย
Hả?
Sao?
Trả về nữa kéo ra mũi.
Nói gì?
เท่ากับสามวันอ่ะ คือสามวันไม่ได้สระแล้วก็ไม่ได้หวีด้วย มาเวียดนามรอบนี้คือไม่ได้เอา หวีผมไม่เอาหวีมาเลยอะ ก็ตามสภาพค่ะ Đẹp lắm. เอ็นเจอบอกเขาว่าเขาสวยจัง
ใช้คำว่าอะไรนะ
Đẹp lắm.
แหนบ
Đẹp lắm แปลว่าสวย สวยมากๆ
แหนบ
Đẹp
แดบ แดบล้ำ
เดี๋ยวพอออกไปนะเขาต้องบอกว่าฮะ ทำไมคนไทยผมยุ่งขนาดนี้ จะบอกว่าไม่ใช่คนไทยทุกคนนะ คนไทยบางคน อย่างเอนจอยนี่แหละ Ủa sao mình không có cho mặt hả? Tóc làm gì?
ฟูได้ที่แล้ว โอ้ฟูได้ที่แล้ว
เป็นเมดูซ่า
เป็นไงครับตอนนี้
ฮะ
เป็นไงบ้างครับ
เป็นยังไงบ้างหรอ ก็ดีดีมีคนสระผมให้ไม่ต้องเปียกเอง รู้สึกสบาย
แล้วทีนี้จะจะได้ยังไงอะครับ ต้องบอกเขาไหมอะจะสื่อสารยังไงเนี่ย
คงจะไม่ได้อันเนี้ยคงจะได้สระอย่างเดียวแล้วก็เป่าแห้งแค่นั้นแน่เลย ชัวร์ อืม
โอเค
ปุ๊บ
อ๋อ เอ้ย อยู่ที่พี่นี่ว่ะ
ใช่สิ
<laughs> นี่ครับเฮ้ยชิบเอาไปครับ อืม ได้ตังค์
สี่หมื่น อ๋อ
อ๋อจากที่นี่จากที่นี่ จากที่นี่
Sấy nữa, sấy nữa. Hả? Gội là bốn mươi rồi sấy nữa, sấy khô á, sấy khô
ไหม
là sáu mươi, sáu mươi.
ฮะ เพิ่มอ๋อเป็นเป็นหก
อ๋อ
อ๋อสิ นี่เออไหมไหม
โอ้ฮะ
ไหม
อ๋อ
เอาดิ
อ๋อ ไม่ใช่เขาบอกว่าเมื่อกี้ถ้าสระอย่างเดียวอะสี่พันสี่หมื่นแต่ว่าเมื่อกี้อะ
อ๋อ อ๋อ ได้ด้วย
ไดด้วย
เป็นหก
เป็นหก
อ๋อโอ้เข้าใจไปสาม มือไว้
Rồi, đúng rồi, thank you.
อ่าโอ
อ๋อ
Thank you.
เค
<laughs>
โอเคขอบคุณครับ
Ok.
Thank you very much
Thank you.
กำอะไร กำเมิน
Cảm ơn, cảm ơn.
กำเมินกำเมิน
<laughs>
กำเมิน
Đẹp lắm.
Đẹp lắm.
แบบล้ำ
<laughs>
<laughs>
Đây cũng đẹp. Em đẹp.
<laughs> เขาบอกว่าสวยเหมือนกัน
อ๋อโอเคนี่ครับวันนี้นะครับ
Hẹn gặp lại.
Hẹn gặp lại.
นี่ Beauty Salon Makeup อยู่ข้างๆโรงแรมเราเลยที่เราพักนะครับโรงแรมนี้ Hoang Viet ทู ไหนสรุปหน่อยสรุปหน่อย
ฮะ
สรุปหน่อยเป็นไงบ้าง
ก็ ถ้าแบบว่า สำหรับคนที่แบบถ้าขี้เกียจสระอะไรเงี้ยก็โอเคนะร้านที่จอยสระร้านนี้แต่อาจจะมีร้านที่แบบเจ๋งกว่านี้เพราะว่าจอยเคยเจอร้านสระผมที่เวียดนามที่เจ๋งกว่านี้มากอะ แต่อันนี้ก็อยู่ในระดับมาตรฐาน ถือว่าโอเคราคาถ้าสระอย่างเดียวเมื่อกี้ สี่หมื่นใช่ไหมสระอย่างเดียวแต่ว่าถ้าใดด้วย หกหมื่น ก็ ร้อยแล้ว ประมาณร้อยเคร
ก็เป็นอีกหนึ่งประสบการณ์ระหว่างการเดินทางของพวกเรานะครับ
ร้อย
ต้องลงไว้ในแอดแท็กsadoodtaเลยนะครับ เพราะว่าสาวเวียดนามในร้านทำผมนี่ โอ้โห น่ารักจริงๆนะฮะ ถ้าใครไปดาลัดนะครับ ลองไปสระผมดูนะ แล้วก็ใครที่ชื่นชอบ อ่าเรื่องราวการท่องเที่ยวการเดินทางนะครับ อย่าลืม subscribe กันไว้ด้วยนะครับ ฝากช่องท่องเที่ยวsadoodtaไว้ด้วยแล้วกันนะครับ